เรื่องมันมีอยู่ว่าเที่ยวคนเดียวจังหวัดชุมพร ไปพักอ่าวครามโฮมสเตย์เที่ยวที่ไหนบ้าง ใช้เงินเท่าไหร่ ไป เริ่มเลย
เริ่มต้นการเดินทางทริปนี้เดินทางด้วยรถไฟ นั่งไปให้ก้นชา ห้าร้อยสิบ บาทต่อเที่ยวไปและกลับ รถมาสี่ทุ่มห้านาที ใครมาช้าก็ตกรถไปเด้อ
ครั้งแรกของการขึ้นรถไฟขบวนดีเซล มันก็จะตื่นเต้นนิดนึงนั่นแหละ ถึงที่นั่งเขาก็มีผ้าห่มแจกให้ไว้กันหนาวตอนกลางคืน รถไฟนั้นออกตรงเวลา ฉันขอห่มผ้าแล้วก็ขอหลับเลย ตื่นเช้ามาด้วยอาการปวดหลัง เพราะนั่งหลับแบบนี้มันโคตรทรมาน สองข้างทางวิวสวยๆ ก่อนที่พี่แอร์โฮสเตสเขาจะเอาอาหารมาให้หนึ่งถุง และแล้วก็ถึงเมืองชุมพร Welcome to ชุมพร City ขอบคุณที่มาส่งกันนะคุณรถไฟ ก่อนจะไปเช่ามอเตอร์ไซค์วันละ สามร้อย มัดจำอีก หนึ่งพัน
ฉันขอแปรงฟันและไปต่อ แวะจุดแรกกันที่ปากน้ำชุมพร ทะเลช่างเงียบสงบเหลือเกิน และเส้นทางตรงนี้ก็สวยงามมากๆ
แวะมาถึงจุดที่สอง จุดชมวิวหาดผาแดง ขับรถเข้ามาเห็นหินหน้าตาประหลาดก็เริ่มสนใจ ขับรถต่อไปจนถึงลานแลเล เจ้าโบก็ออกมาต้อนรับด้วยความดีใจ เดี๋ยวเสื้อจะขาด ว้าย หลุดพ้นจากโบมาได้ก็มาถึงหน้าผา แต่น้องบอกว่ามีอีกจุดอยู่ซอยถัดไปเข้าไปจะเห็นชัดกว่านี้ นี่ต้องเข้าไปจริงๆใช่ปะเนี่ย เข้ามาแล้วก็ไม่ผิดหวังวิวสวยอย่างน้องว่า แถมสูงชันมากจนเสียวขาด้วย แวะมาจุดถัดไปหาดทรายลี ซึ่งก็ไม่มีอะไรขอปล่อยผ่าน ไปกันต่อที่อ่าวทุ่งมะขาม ไปหาต้นมะพร้าวที่ยื่นลงทะเลแต่ก็ไม่เจอ มาจนสุดทางเหลือแต่เรากับโบอยู่สองคน เออ โบ
ขับรถกันจนเพลียแดด ขอแวะเข้าที่พักคืนนี้ที่อ่าวครามโฮมสเตย์
กำเบรกจนมือแดง เพราะต้องค่อยๆปล่อยรถไหล ฉันนี่ร้องเลย เพราะว่าเหลือเส้นทางอีกต้องครึ่งหนึ่ง เอาชีวิตรอดมาถึงอ่าวครามได้ก็บุญแล้ว ฉันนี่เก่งเหลือเกิน
ห้องพักที่นี่ราคา หนึ่งพันสองร้อยบาท
สีหวานแหววถูกใจฉันเหลือเกินโฮมสเตย์บรรยากาศดีๆ
อ่าวคราม
อยู่ติดริมทะเล ฉันนี่ชอบมาก หลายคนก็สนุกพายเรือคายักเล่นกัน ส่วนฉันนั้นขอนอนหลับบนเปยวนก็พอ ฟินสุดๆ ตื่นมาจะไปเดินเล่นหาดแต่ก็ไม่กล้าเพราะเจอคุณโรเบิร์ต เชี่ย ตัวใหญ่มาก กลัวหนีคุณโรเบิร์ตมากินข้าวเยี่ยงราชาที่โฮมสเตย์ มื้อนี้รวมเข้าไปใน หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้ว เนื้อปูนั้นหวานฉ่ำ จิ้มซีฟู้ดแล้วอย่างแซ่บ ตกเย็นนั้นบรรยากาศดีถึงแม้จะมีฝน แต่ก็แฮปปี้อยู่นะ ดีใจนึกว่าเจอหมอกแต่ที่ไหนได้คุณลุงเขาเผาถ่าน ตกดึกก็ไปเก็บหมึกไปดูวิถีการเก็บหมึกของชาวบ้าน ได้หมึกและปลามาเต็มตะกร้าเลย แล้วน้องก็กลายเป็นอาหารอันโอชาสำหรับคืนนี้ ดูความสดสิแก อู้ย ครั้งแรกที่ได้กิน อย่างแซ่บนี่กรุบกรุบมาก
เนื้อ
ตื่นเช้ามาฟ้าอย่างใสบรรยากาศดีเช้าที่นี่เป็นข้าวต้ม
อาหาร
ทะเล เครื่องแน่นมาก ความสุขของวันนี้คือการนั่งกินข้าวและมองทะเล
ก่อนจะนั่งไกวขาดูน้ำใสๆและท้องฟ้าสวยๆ
ชีวิตวันนี้ช่าง slow life นั่งดูวิถีชีวิตชาวบ้าน ออกหาปลาและกลับมาทำกิน แกต้องลองไปเว้ย happy จริง พี่ๆที่พักที่เดียวกันให้ไปแจมทริปไปเที่ยวเกาะ ค่าเรือ หนึ่งพัน หารกัน สี่ คน ตรงนี้คนละ สองร้อยห้าสิบ บาท อ้าว ช่วยกันเข็นเรือหน่อย อ้าว ต้องขอบคุณพี่ทั้งสามคนด้วยนะครับ ที่ชวนมาแจมทริปนี้ นั่งเรือมาไม่นานก็ถึงเกาะกุลา
ต้องบอกเลยว่าน้ำอย่างใส ฟ้าอย่างสวย มองเห็นปลาเลยนะ
ก่อนเข้านั้นก็จะมีค่าอุทยานด้วยคนละ สี่สิบ บาท เพราะออกมาแต่เช้าหาดทรายนี้จึงเป็นของพวกเรา ฉันนั้นคือคนสู้ชีวิตที่ต้องลากเรือคายักไปพายคนเดียว โคตรเหงาอะ มุมนี้นั้นถ้าไม่สุภาพต้องขออภัยด้วย และนี่คือน้ำทะเลที่อย่างใส มีฝูงปลาแหวกว่ายอยู่ใต้เท้าใต้ท้องเรือ เยอะมาก พายเรือกันจนตัวไม่เกรียม ก็ขอมานอนพักที่ใต้ต้นมะพร้าว อย่าตกมาใส่หัวเด้อ
ก่อน
จะกลับมาที่โฮมสเตย์และทานอาหารมื้อสุดท้าย ก่อนเช็คเอาท์กลับบ้านอ่าวลกกำ
แวะอ่าว
ซึ่งอ่าวนี้ไม่มีใครมีฉันเพียงคนเดียว น้ำอย่างใสหาดอย่างกว้าง
ก่อนจะแวะหาดถัดไปหาดทรายลีสวี
แวะถ่ายเรือและบรรยากาศงามๆก่อนกลับ ผิวฉันที่ว่าไม่ดำแล้วก็ยังสู้ท้องฟ้าตอนนี้ไม่ได้เลย ตกแน่ๆเลยกูว่า แวะสถานีรถไฟสวีซื้อหนังไก่ทอด ยี่สิบ บาท และกาแฟอีกหนึ่งแก้ว ยี่สิบบาท
ก่อนที่ฝนจะตกแล้วฉันก็ต้องแวะลงที่ศาลา
สู้ชีวิตแต่เหมือนชีวิตจะสู้กลับเปียกฝนหนักกว่าเดิมเปียกไปทั้งตัว
เปียกแค่ไหนถามน้ำในรองเท้าดู
สู้ชีวิตฝ่าฝนมาจนถึงชุมพร แวะร้านป้าไก่ผัดไทยหน้าโอเชียน ผัดไทย ห้าสิบ บาท อร่อยเลิศฉันการันตี ถึงเวลาต้องบอกลากันเสียที ได้เวลากลับไปเรียนที่ฮอกวอตส์แล้ว นั่นชานชาลาที่ เก้า เศษสามส่วนสี่ รถไฟมาแล้ว
แล้วเจอกันใหม่นะชุมพร
ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ ชุมพรที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองตามมาเที่ยวกันดูนะ ค่าน้ำมันที่เราใช้ทั้งหมดของทริปเนี่ยก็คือ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
ส่วนค่าใช้จ่ายรวมของทริปนี้ทั้งหมดเลยก็คือ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท
ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยวชุมพรกันดูนะ จบการรีวิวละ บาย